แต่ผมขอเรียนนะครับมีรายงานข่าวในสื่อไทยบางฉบับเนี่ยไม่ค่อยตรงนะครับ นะครับผมติดตามปฏิกิริยาของต่างประเทศมาโดยตลอดจะเป็นของอาเซียนจะเป็นของ อี ยู จะเป็นของประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานะครับจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเข้าใจสถานการณ์ค่อนข้างดี นะครับแน่นอนไม่มีประเทศไหนต้องการเห็นความรุนแรง นะครับไม่มีประเทศไหน ไม่อยากให้มีกระบวนการที่จะนำไปสู่ข้อยุติ
ครับ
แบบสันตินะฮะแต่ทุกประเทศที่ผมเห็นนะครับจะ อี ยู ออกแถลงการมาสหรัฐออกแถลงการมา
อาเซียน
อาเซียนออกแถลงการมาเนี่ย หนึ่งสนับสนุนกระบวนการปรองดองตามแผนปรองดองที่ผมเสนอเขาเขียนชัดขนาดนั้นด้วยนะครับกรณีของผู้แทนระดับสูงของ อี ยู นะครับสองเนี่ยเขาเรียกร้องนะครับว่าทางนักการเมืองฝ่ายค้าน และทางกลุ่ม แกนนำของนปช ให้ทำอย่างไรก็ได้ไม่ให้มีปัญหาการ ก่อวินาศกรรมวางเพลิงนะครับหรือการใช้ความรุนแรง นะครับและสามที่เขาก็ต้องการความชัดเจนก็คือว่าการใช้อาวุธของทางฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เป็นไปตามหลักสากลนะครับซึ่งในการแถลงการบางฉบับเขาก็เขียนย้ำด้วยซ้ำครับว่าอันนี้เป็นนโยบายที่ชัดอยู่แล้วของทางรัฐบาลกับกองทัพ
ครับ ครับ
นะครับ
ท่านนายกครับมีข้อสงสัยอยู่ประเด็นหนึ่งครับในแง่ของอาวุธที่ทางเจ้าหน้าที่ยึดมาได้แต่ว่าในแง่ของตัวบุคคล รัฐบาลเองก็จะพยายามชี้แจงตลอดในแง่ว่ามีกองกำลังติดอาวุธแต่ว่าไม่ทราบว่ามีกองกำลังจากต่างชาติด้วยหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของบุคคลที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย เมื่อไหร่เราจะจับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้
จริงๆขณะนี้เนี่ยก็มีการจับกุมได้บางส่วนแล้ว
ครับ
นะครับอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดี นะครับซึ่งก็เข้าใจว่าเมื่อคดีมีความคืบหน้าก็จะสามารถเปิดเผยได้โดยลำดับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆบางทีบางคนบอกว่าเอ๊ะรัฐบาลพูดเรื่องการใช้อาวุธสงคราม เอ็ม เจ็ดสิบเก้า การยิงอะไรไม่เห็นจับใครจริงๆจับได้หลายคนแล้วนะครับและความจริงสอชก็พยายามแถลงมาอยู่เป็นระยะระยะนะครับกลุ่มกาดบ้างกลุ่มชุดดำบ้างมีการจับกุมได้นะครับก็จะมีการดำเนินการไป
อาวุธที่ยึดได้นี่เป็นอาวุธจากภายในหรือว่าจากภายนอกด้วย
อันนี้คงต้องไปตรวจสอบ
ครับ
รายละเอียดอีกครั้งนะครับส่วนถามว่ามีชาวต่างชาติบ้างไหมเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมทราบขณะนี้เนี่ยจะมีการไปจับกุม ชาวต่างชาติได้หนึ่งคนที่เตรียม วางเพลิงนะครับ น่าจะเป็นคืน ไม่สิบเก้าก็ยี่สิบนะครับแต่ก็กำลังมีการตรวจสอบแล้วก็ขยายผลอยู่